ตอนนี้ก็มาชมโรงงานผลิตผ้าบาติกนะคะ บริเวณโดยรอบๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่เพ้นท์นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะมีเสื้อนะคะมา หรือว่าใส่เสื้อตัวเองมาเนี่ย อยากจะเพ้นท์ลาย เขาก็มีบริการเพ้นท์ให้ฟรีนะคะ ไม่คิดตังค่ะ แต่ก็ต้องให้ทิปเขาด้วย เป็นสินน้ำใจนะคะในการนี่เขาเขาเพ้นท์บาหลี สองพันสิบเอ็ด สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลย
ค่ะ สวยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะ ในการที่จะเตรียมงาน ก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าที่ยังไม่ได้ทำการเขียนภาพใดๆนะคะแล้วก็มาเริ่มเขียนภาพ เสร็จแล้วก็มีการลงแว็กค่ะ พอลงแว็กเสร็จแล้วก็มาลงสี อันนี้จะลงสีขาวก่อนนะคะ ก็จะแว็กส่วนอื่นไว้นะคะ ก็ลอกออก แล้วก็แว็กไว้เสร็จแล้วก็ลงสีน้ำเงิน รอให้แห้งแล้วก็ลอกออก แล้วก็จะเป็นสีขาวน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะเติมสีอื่นเข้าไป เราก็จะแว็กก่อนนะคะ แว็กเสร็จแล้วเราก็เติมสีอื่นเข้าไป แล้วก็รอให้สีแห้งแล้วก็ลอกสีออก